และผมพร้อมอีกครั้งที่จะทำสิ่งใหม่ที่แท้จริงให้ประเทศของเรา
อภิสิทธิ์เวชชาชีวะคือผู้นำของพรรคประชาธิปัตย์แม้แต่ในช่วงก่อนที่เขาจะดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคเขาก็เป็นผู้นำอยู่แล้วในฐานะของผู้นำความเปลี่ยนแปลงมาสู่พรรคอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่วันแรกที่เป็นสสอภิสิทธิ์ให้ความสำคัญกับการลงพื้นที่เพื่อรับฟังเสียงจากประชาชนและทำเช่นนั้นเรื่อยมาขณะที่ดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคเขาได้ริเริ่มสมัชชาประชาชนมิติใหม่ของการรับฟังความคิดเห็นภาคประชาชนเชื่อมเข้ากับพรรคแม้ในช่วงที่ไม่มีกิจกรรมทางการเมืองอภิสิทธิ์ก็เป็นคนตกงานที่ยุ่งที่สุดยุ่งในการลงพื้นที่เพื่อรับฟังเสียงประชาชนอย่างแท้จริงเมื่อโลกเปลี่ยนไปอภิสิทธิ์ก็ก้าวนำการเปลี่ยนแปลงด้วยการใช้โซเชียลมีเดียในการรับฟังประชาชนเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองคนแรกที่มียอดผู้ติดตาม Facebook เป็นหลักล้านใช้ ไลน์ แอดในการสื่อสารกับประชาชนเป็นคนแรกและสื่อสารด้วยตัวเอง อภิสิทธิ์นำความเปลี่ยนแปลงมากมายในรูปแบบของวาระประชาชนเพื่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนที่ดีขึ้นใน เก้าสิบเก้า วันไม่ว่าจะเป็นนโยบายเรียนฟรี สิบห้า ปีที่ช่วยแก้ปัญหาเด็กจากครอบครัวยากจนต้องออกจากโรงเรียนกลางคันซึ่งต่อมาพบว่านโยบายนี้ช่วยลดจำนวนเด็กออกกลางคันได้มากที่สุดนโยบายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเพื่อให้ผู้สูงอายุได้รับเบี้ยยังชีพซึ่งในวันนี้ต้องขยายไปเชื่อมโยงกับกองทุนการออมประกันสังคมและกองทุนสวัสดิการชุมชนไปจนถึงอสมเพื่อรองรับสังคมผู้สูงอายุและเป็นผู้ริเริ่มโครงการด้านการวิจัยและการพัฒนาแนวคิดใหม่มากมายไม่ว่าจะเป็นการประกันรายได้เกษตรกรแทนการจำนำข้าว สำหรับพรรคประชาธิปัตย์ตั้งแต่อภิสิทธิ์เป็นหัวหน้าพรรคเป็นช่วงสิบปีที่พรรคมีการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่อง ในยุคอภิสิทธิ์เป็นยุคที่ประชาธิปัตย์มีจำนวนสสและสัดส่วนคะแนนพรรคสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ ล่าสุดอภิสิทธิ์นำพรรคประชาธิปัตย์เข้าสู่อีกระดับของประชาธิปไตยโดยเป็นพรรคแรกที่ริเริ่มการเลือกตั้งหัวหน้าพรรคโดยสมาชิกทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันและให้สมาชิกสามารถเลือกผ่านแอปพลิเคชันได้แม้ว่าอภิสิทธิ์จะนำความเปลี่ยนแปลงมาสู่พรรคและประเทศชาติมากมายตลอดชีวิตการทำงานการเมืองที่ผ่านมาแต่สิ่งหนึ่งที่เขายึดมั่นไม่เคยเสื่อมคลายก็คืออุดมการณ์ประชาธิปไตยวันนี้ในวันที่พรรคประชาธิปัตย์เดินมาถึงทางแยกสำคัญจึงเป็นอีกครั้งที่สมาชิกพรรคทุกคนจะมีสิทธิ์ในการเลือกที่สำคัญที่สุดเลือกผู้นำที่จะนำการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องต่อไป
และผมพร้อมอีกครั้ง